สวัสดีค่ะ วันนี้มีของเปรี้ยวๆมา ยั่วน้ำลายค่ะ รู้จักไหมคะ ลิ้นจี่อีสาน เขาเรียกบักแงวค่ะ บักแงว เดี๋ยวเรามาจัดการบักแงวกันค่ะว่าเราจะมีเมนูอะไร เมนูง่ายๆแซ่บๆอีสานค่ะ เคยกินไหมคะแบบนี้ ตกเย็นไม่หิวข้าว แต่นึกอยากกินเปรี้ยว ก็ลุกมาทำกินเฉยๆนี่แหละค่ะ เปรี้ยวปากมาก เป็นการฝึกสมาธิด้วยนะคะ เลิกคิดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเอาจิตมาเพ่งที่ลูกบักแงว บางทีในชีวิตประจำวันของเรา ต้องเจออะไรอีกเยอะแยะมากมายที่เราไม่ชอบ แต่ทำอะไรไม่ได้ก็เงียบไปค่ะ นิ่งไป พูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง มาทำสมาธิกับการแกะบักแงวกันค่ะ จิตก็จะไปฝังอยู่ที่ลูกบักแงวนะคะ ตอนนี้ต่อมน้ำลายพุ่งมาก แม้เมื่อวานวันพระที่แล้วเราฝันเห็นคนแก่ แก่มากๆ แกป่วย ป่วยจนเหลือแต่กระดูก แขนก็หายหลุดลุ่ยหมด แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่ จนชาวบ้านบอกว่าปล่อยให้แกตายไปเถอะ อย่าให้แกทรมาน <laughs> ความฝันบอกเหตุ คนแก่ก็9 ความเจ็บป่วยก็7 ซื้อไป 7997 ไม่เหลือ ได้บักแงวมากินโล50 บาท เหมือนแพงมากเนาะ เราจะเป็นคนฝันแม่นในวันพระนะ แต่เมื่อคืนไม่ใช่วันพระแต่ฝัน ถ้าฝันชัดเจนนี่คือตามนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวรอวันพระดูซิจะฝันอะไรอีก เราฝันแม่นติดกันมา4 งวดแล้วนะ ปกติก็ฝันเรื่อยเปื่อย แต่ว่า4 งวดย้อนหลังมาเนี่ย ฝันแม่นมาก โอ้ยน้ำลายไหล ปวดแก้มเลย ใจเย็นๆนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อน มากินบักแงวกัน บ้านใครมีบ้างคะบักแงว แล้วรู้จักไหมคะบักแงว เราจะมีการกินเหมือนตะคอนะ รู้จักตะคอไหมคะ ไม่รู้จักอีกไหม ถ้ากินแบบนั้นแหละ ยำแบบนั้นเลย ปลาร้าน้ำปลา น้ำตาล น้ำเชื่อม ผงชูรส ซดน้ำอร่อยมาก อันนี้ไม่ต้องคายเมล็ดนะคะ กลืนลงไปเลย เพราะว่าเนื้อเขาจะแบบเหนียวติดเมล็ดเลย หรือไม่งั้นใครไม่อยากกลืนลงไปก็ดูดเอาค่ะ แต่ถ้าลูกไหนเปรี้ยวก็ดูดนานไม่ได้นะ มันเปรี้ยวเราก็จะคายทิ้งไวๆ แต่ส่วนมากเราลึดลงไปเลย เตะเข้าโกลไปเลย พูดไปน้ำลายก็ไหลไปนะคะ เพียงพรุ่งนี้ขอให้ท้องเสีย เป็นคนท้องผูกก็เลยชอบกินอาหารพวกนี้ ท้องอืดท้องผูกเป็นประจำค่ะ แล้วก็จะพานทำให้เราหายใจไม่ค่อยอิ่มด้วย ไม่ค่อยเต็มปอด หมดแรงก่อน ไม่เกี่ยวกับโควิดนะ อันนี้เป็นอะไรที่ประจำตัวมากๆ เพลินดีไหมคะ พูดถึงโล50 บาทก็แพงเหมือนกันเนาะ แต่ว่าพูดถึงมันก็หากินยากแหละ กว่าเขาจะเอาลงมาให้เราได้เนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นผลไม้ที่ไม่ต้องดูแลอะไรมาก แต่ว่ากว่าต้นเขาก็เนาะ กว่าเขาจะรวมเป็นพวงได้ก็ลำบากเหมือนกัน ว้าว พร้อมแล้ว ได้ถ้วยหนึ่งพอดี ครึ่งโลค่ะ ซื้อมาโลนึงได้2พวง แกะไปเกือบ2พวงเหมือนกัน นี่ประมาณ 6-7 ขีดนะคะ ทำการปรุงเลยค่ะ ยำโลด ปลาร้าค่ะ พริกป่นค่ะ ไม่พอค่ะ ใส่อีกเป็นปลาร้าที่ทำเองนะคะ อร่อยมาก ติดใจตลอด ชูรสค่ะ อย่ามองหาน้ำตาลก่อน น้ำเชื่อมไม่มีก็เลยเอาน้ำเชื่อมที่เชื่อมมะขามป้อมนะคะ เราเอามะขามป้อมมาแล้วเราก็เทน้ำตาลใส่ไป เสร็จแล้วน้ำมะขามป้อมก็ออกมา ออกเป็นน้ำเชื่อมเปรี้ยวหวาน อร่อยมาก ดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ แต่เราเอาน้ำเชื่อมเขามาใส่ยำบักแงว อร่อยไปอีกแบบนะคะ เพราะว่าเขาก็เหมือนน้ำเชื่อมเลย เวลาเราตักมากินเราก็จะผสมน้ำแล้วก็บีบมะนาวลงไป อร่อยและสุขภาพดี ทำให้น้ำลอยๆนะคะ ถึงจะอร่อย แล้วก็เผ็ดๆด้วย เดี๋ยวสักพักน้ำก็จะออกมาเพิ่มค่ะ เนี่ยเริ่มออกมาแล้ว ชิมกันค่ะ มา น้ำเริ่มออกมาแล้วนะคะ กินแบบนี้อร่อยค่ะ แต่ต้องใจเย็นแกะนิดนึง มันก็ไม่ได้นานอะไรนะคะ ซดน้ำด้วยค่ะ แซ่บหลาย ซดจนน้ำเริ่มร่อยหรอนะคะ ชอบซดน้ำเข้าไปด้วย มันอร่อย รสชาติมันจะเข้มข้น แต่กินบ่อยๆก็ไม่ดีนะคะ สงสารกระเพาะและลำไส้ เดี๋ยวขออนุญาตกินเงียบๆก่อนนะคะ อิ่มแล้วค่ะ หายอยากแล้ว อยากกินมานานมาก ชอบขับรถเลยป้ายแล้วก็ขี้เกียจกลับมาซื้อวันนี้ ตั้งสติมากๆ เลยได้สมใจอยากแล้วค่ะ เป็นเมนูที่อร่อยมากๆนะคะ อร่อยบ้านๆ แค่นี้นะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ